สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16พฤศจิกายน2564โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ3พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับถึงแค่16พฤศจิกายนนี้ไม่มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่16ไปแล้วนะครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินบุญเสริมดวงชะตาตัวเลขมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนราศีนั้นๆและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นราศีมหาเฮงอันดับที่3นะครับเปิดหัวกันด้วยราศีอันดับที่3ก่อนส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook นะครับสนอกสนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือท่านที่เกิดในราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13มีนาคมถึงวันที่12เมษายนนะครับ เป็นการทำนายแบบกว้างๆรวมๆนะครับเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ มาเริ่มต้นกันก่อนนะครับคนราศีมีนในรอบปักนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวของเจ้าชะตาเองให้ระวังเรื่องของความเครียดกังวลใจจะเกิดขึ้นจะกลายเป็นคนที่คิดมากกลายเป็นคนที่เหมือนอยู่ในภาวะแบบซึมๆเบลอๆนะครับเพราะฉะนั้นหากแม้รู้สึกว่าอาการแบบนี้มันปรากฏขึ้นควรหาโอกาสเข้าวัดทำบุญบ้างหรือหมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธินะครับจะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันค่อยๆคลี่คลายไปนะครับชาวราศีมีนในรอบนี้เรื่องราวของการงานต้องเรียนว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอยู่พอสมควรบางทีบางครั้งสิ่งที่เราหวังตั้งใจอาจจะไม่ค่อยสำเร็จหรือสิ่งที่ได้มาเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันมาก่อนนะครับเขาเรียกว่าชีวิตเป็นไปตามดวงคาดหวังอะไรอย่างดูเหมือนจะดีเลผันผวนบางครั้งไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์ของการทำงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยต้องระมัดระวังเนี่ยนิดหนึ่งนะครับบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนพักผ่อนน้อยปวดหัวเครียดอาการวิตกกังวลเหล่านี้ปรากฏขึ้นส่งผลทำให้งานผิดพลาดเพราะฉะนั้นอาจจะโดนตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ควรจะมีสติให้ครบถ้วนบริบูรณ์ในการทำงานหากแม้นรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมควรจะหาโอกาสพักผ่อนแล้วชาร์จไฟให้เต็มแล้วค่อยมาเริ่มต้นงานใหม่จะดีที่สุดเรื่องของการงานเนี่ยออกมาในรูปแบบนี้ท่านที่รับราชการนะครับทุกภาคส่วนต้องระมัดระวังหากแม้นเราเป็นคนดีอยู่แล้วในรอบปักนี้ผ่านพ้นสบายแต่ถ้าใครก็ตามที่เคยคิดชั่วทำชั่วหรือทุจริตต่อหน้าที่การงานของตัวเองมาก่อนในรอบปักนี้ให้ระวังการตรวจสอบจนกระทั่งส่งผลต่อการฟ้องร้องหรือยึดทรัพย์ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะครับผมถึงบอกว่าอยู่ในอันดับที่3แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ดีสำหรับคนราศีมีนก็คือเรื่องของโชคลาภทางการเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มักจะอยู่ใกล้ๆคนราศีมีนอยู่ตลอดเวลาในรอบแบบนี้เป็นแบบนี้ โดยเฉพาะอาจจะอยู่กับในเรื่องของความฝันหรือสถานที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่เราอยู่อาจจะอยู่ใกล้ป่าช้าหรือว่าอยู่เป็นสถานที่ป่าช้าเก่าเจ้าที่แรงดวงเราสามารถที่จะสื่อถึงได้ของคนราศีมีนในรอบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้ถือเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคนราศีมีนเพราะจะเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภทางการเงินนั่นเองนะครับสำหรับการงานคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างบริวารในรอบปักนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งบางครั้งจะรู้สึกว่าตัวเราทำงานไปเบลอๆไปเพราะฉะนั้นหากแม้รู้สึกแบบนี้ควรจะพักผ่อนซะนะครับงานการอาจจะยังไม่ได้ราบรื่นนักยกเว้นแต่ว่าใครที่ทำงานด้านการบริการอาหารการกินงานท่องเที่ยวทำทัวร์ช่วงนี้ถือว่าคึกคักพอสมควรรวมถึงแหล่งแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศต่างๆค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีคึกคักมากหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านหรือนำทำทัวร์ท่องเที่ยวอันเนี้ยถือว่าไปได้สวยนะครับเรื่องราวของการงานเป็นแบบนี้ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างบริวารแล้วอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานในรอบวันนี้ถึงวันที่16พฤศจิกายนยังไม่ใช่เวลาดีควรจะรอให้ผ่านวันที่20พฤศจิกายนไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงจะดีที่สุดส่วนท่านที่อยู่ในส่วนของเอกสารงานที่จะต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนเป็นหลักใช้สมองใช้สติปัญญาในการทำงานเยอะแยะมากกว่าคนทั่วไปหรือพูดง่ายๆว่าใช้ความละเอียดถี่ถ้วนในการทำงานต้องตรวจตาตรวจสอบให้ดีเพราะมีแนวที่จะผิดพลาดได้ง่ายผมถึงจัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่3เรื่องของการงานอาจจะเป็นผันผวนดีเลย์เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการสักเท่าไหร่นักแต่ไม่ได้หมายความว่าจะย่ำแย่เพราะคนราศีมีนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะตกมันก็ไม่สุดนะครับถ้ามันจะขึ้นมันก็ขึ้นไม่สุดนะครับเหมือนเราซื้อหวยนะครับซื้อ23ออก32หรือซื้อ23ออก24ลักษณะเป็นแบบนี้ซื้อบนออกล่างมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเสียทุกอย่างจะเริ่มต้นดีขึ้นทันทีหลายอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีทั้งการงานทั้งการเงิน ทางเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องงานพอคร่าวๆเป็นแบบนี้ คราวนี้มาต่อกันในส่วนของเรื่องการเงินทางด้านการเงินคนราศีมีนอย่างที่ผมเรียนไปว่าแม้จะเป็นมหาเฮงอันดับที่3แต่เรื่องราวการเงินถือว่าเด่นนะครับใครที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินมีเกณฑ์เป็นไปได้สวยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะใครที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ยนะครับลองจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้นดูก่อนรับรองว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นหรือว่าเป็นไปได้แบบไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นคนราศีมีนลองทำดูนะครับหากไม่รู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นจุดธูป16 ดอกแล้วบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอินพรหมยมยักษ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บริเวณแถบนั้นท่านจะส่งผลดลบันดาลเพราะด้วยว่าคนราศีมีนรอบปักนี้มีญาณพิเศษหรือเขาเรียกว่ามี sixth sense ที่สามารถสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นั่นเองยิ่งถ้าใครที่อยู่ในศีลทานภาวนาอยู่ตลอดเวลานะครับไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิไม่ได้เคยขาดรับรองได้เลยว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่พิเศษมากๆเพราะฉะนั้นลองทำดูแล้วมันปฏิบัติดีๆรับรองว่าเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอนเรื่องราวของการเงินเป็นแบบนี้ใครที่กำลังอยากจะกู้เงินอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินมีโอกาสสำเร็จอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็สมหวังดังที่ตัวเองต้องการลักษณะเป็นแบบนี้ครับแถมคนราศีมีนเองยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจากเรื่องราวของความฝัน จากสถานที่อยู่อาศัยจากเจ้าที่เจ้าทางที่ดลบันดาลส่งผลให้บังเกิดโชคลาภนั่นเองถามผมว่าโชคลาภทางการเงินเยอะไหมต้องเรียนว่าหากแม้นเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มันจะได้แต่ถ้าเน้นมุ่งหวังที่จะได้แบบรางวัลที่1อาจจะไม่ถูกเลยอาจจะถูกแค่2ตัวล่างหรือแค่3ตัวหน้าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นหากเราไม่คาดหวังมีโอกาสที่จะถูกสูงมากเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของคนราศีมีนในรอบนี้คืออย่าคาดหวังกับอะไรมากนักหากแม้นเราปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามดวงสิ่งที่ได้มาเป็นสิ่งที่ประเสริฐและดีที่สุดเป็นแบบนี้ครับที่สำคัญหาโอกาสเข้าวัดทำบุญนะครับแล้วก็มีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมในการทำเป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่แล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานและก็การเงินนะครับเป็นแบบนี้เรื่องของการเงินนะครับคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของโชคลาภดาวคู่มิตรเลขนำโชคสถานที่วันที่แล้วก็แหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาก่อนอื่นพูดถึงเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาซะก่อนนะครับหลังจากที่เราคุยเรื่องของการงานเรื่องของการเงินมาแล้วคราวนี้ก็มาว่ากันว่าบุญที่คนราศีมีนควรทำเพื่อเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานที่ติดขัดให้ราบรื่นเรื่องของการเงินที่ดูแบบยักแย่ยักยันอยู่ให้ผ่านพ้นเรื่องของโชคลาภที่แบบว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่ไม่หยุดเพื่อให้โชคลาภของเรามันอยู่ที่บุญอะไรที่ควรทำคนราศีมีนในรอบแบบนี้บุญที่ควรจะทำเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองให้โดดเด่นก็คือ1เติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาอารามรวมถึงบริจาคพวกสายไฟหลอดไฟ กระบอกไฟฉายถ่านไฟฉายอุปกรณ์นำแสงสว่างทุกอย่างให้กับวัดวาอารามรวมถึงบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยหรือเราจะบริจาคปัจจัยเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆตามกำลังศรัทธาของเราก็ได้สิ่งเหล่านี้บุญแบบนี้ชาวราศีมีนให้เร่งทำให้เร่งสร้างในรอบวันนี้ถึงวันที่16พฤศจิกายนเมื่อเราทำบุญแบบนี้แล้วอานิสงส์ของบุญจะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมากมายแต่อย่าลืมนะครับเวลาทุกครั้งที่เราทำบุญให้กรวดน้ำและลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ที่เราทำบุญนั้นด้วยนะครับจะเป็นอานิสงส์มหาศาลบุญกุศลจะแผ่กระจายไม่มีที่ที่สุดแล้วที่สำคัญเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราระลึกนึกถึงท่านจะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้พร้อมที่จะอำนวยอวยพรดลบันดาลให้บังเกิดโชคลาภนั่นเองนะครับภายหลังจากที่เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่จะต้องไปทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับในรอบปักนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนราศีมีนเองเนี่ยมีทิศทางนำโชคอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ทิศก็คือทิศเหนือและทิศตะวันตกนะครับผมแนะนำเรื่องของทางทิศเหนือแล้วก็ทางภาคกลางใกล้ๆกรุงเทพนี้นะครับอย่างเช่นวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่อยุธยาวัดพนัญเชิงก็ได้นะครับวัดพระศรีสรรเพชญวัดหน้าพระเมรุหรือว่าวัดชัยวัฒนารามวัดราชบุรณะวัดท่าการร้องวัดธรรมิกราชวัดเชิงท่าวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับวัดกษัตราธิราชวรวิหารนะครับวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารวัดมหาธาตุวัดแม่นางปลื้มวัดพระรามวัดสุวรรณดารารามนะครับวัดภูเขาทองวัดกุฎีดาววิหารพระมงคลบพิตรและวัดมเหยง ใครใกล้ที่ไหนก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยหรืออาจจะไปใกล้ๆแถวกรุงเทพนครปฐมนี่ก็ได้อย่างวัดไร่ขิงก็ได้นะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมก็ได้หรือว่าจะเป็นฉะเชิงเทรา8ริ้ววัดหลวงพ่อโสธรก็ได้ใครใกล้ที่ไหนก็แวะไปทางนู้นได้เลยนะครับแต่ถ้ามองถึงเรื่องของ ทางภาคเหนือนะครับคนราศีมีนเนี่ยนะครับนอกจากทางสิ่งที่ผมบอกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับวัดวารามที่ใกล้ๆกรุงเทพนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าไปทางภาคเหนือก็นี่เลยนะครับอย่างวัดพระธาตุเจดีย์วัดบรมธาตุเจติยารามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพระเทพโมลีหลวงพ่อโมวัดเทพโมรีที่จังหวัดกำแพงเพชรเช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่ออุโมงค์วัดสว่างอารมณ์นะครับหรือจะเป็นอนุสาวรีย์พระยาวิเชียรปราการหลังศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นพระธาตุดอยตุงก็ได้พระธาตุดอยทองก็ได้พระพุทธรัตนากรก็ได้นะครับหรือเขาเรียกว่าพระแก้วหยกนั่นเองนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อผาเงาวัดพระธาตุผาเงาเชียงแสนเชียงรายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นพระราชานุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะครับหรือจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุศรีจอมทองพระพุทธสิหิงค์พระเสตังคมณีหรือว่าพระอัฏฐารสก็ได้พระพุทธบาทสี่รอยยอดเขารังรุ้งแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ หรือจะเป็นรูปหล่อของครูบาศรีวิชัยก็ได้ใครที่เกิดราศีมีนแล้วใกล้ตรงไหนก็แวะไปตรงนั้นได้เลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ผมเอ่ยนามมาหากแม้นเราไม่สะดวกที่จะไปหรือหากเรามีวัดวารามที่อยู่ใกล้บ้านเราก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยนะครับขอแค่เราตั้งใจในการทำบุญเสริมบารมีของตัวเองทุกอย่างย่อมต้องบังเกิดผลแน่นอนนะครับคราวนี้หลังจากที่เราทำบุญเสริมดวงชะตาเสร็จบอกถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาเรียบร้อยคราวนี้ก็มาว่ากันในเรื่องของทิศนำโชคดาวคู่มิตรแล้วก็เลขนำโชควันที่สถานที่นะครับ คนราศีมีนในรอบปักนี้อย่างที่ผมเรียนไปว่าทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ทิศก็คือทิศเหนือและทิศตะวันตกนะครับส่วนสีที่เป็นมงคลก็คือสีฟ้าสีทองสีแดงจะเป็นสีนำโชคเวลาที่เราไปทำบุญเวลาที่เราไปซื้อของหรือจะเป็นซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ลองใส่สีแบบนี้ไปจะมีโอกาสประสบความสำเร็จครับสำหรับดาวคู่มิตรของคนราศีมีนในรอบปักนี้เป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างผอมสูงอายุ50ปีขึ้นนะครับจะมาจากทางทิศเหนือคนคนนี้จะนำโชคนำลาภมาให้รวมถึงความฝันและสถานที่เราอยู่อาศัยก็จะเป็นแหล่งชี้โชคลาภของเราเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเลขนำโชคคนราศีมีนรอบปักนี้ก็คือเลข2เลข9เลข4เลข1และก็เลข0มีอยู่ด้วยกัน5ตัว ในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคให้เน้นซื้อในช่วงวันที่9วันที่10วันที่11 13 14และวันที่16นะครับสำหรับเวลาก็คือช่วงเวลา 9:29 น.แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายเวลา 14:31 น.และเวลา 19:29 น.หลังจากที่เราทราบเลขมงคล พร้อมทั้งคนที่เป็นดาวคู่มิตรรวมถึงวันที่และเวลาแล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่าสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเสี่ยงโชคของคนราศีมีนในงวดวันที่16พฤศจิกายนคือสถานที่ตรงไหนบ้างนะครับสถานที่ควรจะเสี่ยงโชคหรือว่าเหมาะสมสำหรับคนราศีมีนในงวดวันที่16พฤศจิกายนมีอยู่ด้วยกันหลากหลายนะครับหนึ่งก็คือโบราณสถานหรือวัดเก่าๆที่เราเดินทางไปทำบุญนั่นเองนะครับรวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บอกถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเด็กก็ได้นะครับหน้าธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันริมน้ำริมทะเลก็ได้นะครับหรือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวมาแต่ต้องเน้นคนที่เป็นคนขาย ให้เป็นลักษณะผู้ชายผิวขาวอายุ50ปีขึ้นรูปร่างผอมสูงเหล่านี้จะดีนะครับรวมถึงวันที่และก็เวลาด้วยนะครับถ้าถามว่าเลทได้สักกี่นาทีก็อย่าให้เกิน5นาทีก็แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้เลท10นาทีมันเยอะเกินไปนะครับเวลามันคลาดเคลื่อนเกินไปมันก็จะส่งผลทำให้โชคลาภหรือว่าการที่จะแมทชิ่งกันระหว่างเรื่องของดวงกับเรื่องของตัวเลขมันดูโหลดไปก็เลยไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะฉะนั้นเต็มที่อย่าเลทเกินสัก5นาทีนะครับสถานที่ที่จะซื้อหวยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นแบบนี้เป็นแหล่งนี้ใครที่ได้เดินทางไปเข้าวัดไปทำบุญหรือว่าเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอารามเก่าๆหากแม้เจอผู้ชายลักษณะแบบนี้นะครับมีแผงอยู่ทางทิศเหนือหรือทางทิศตะวันตก2ทิศนี้ก็เสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับเขาได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปอาจจะนำเอาเลขจากความฝันที่เราฝันแต่เป็นความฝันที่ต้องเป็นฝันบริสุทธิ์นะครับเป็นฝันที่อันเกิดขึ้นจากเทพสังหรณ์เวลาเราหลับฝันด้วยช่วงเวลาที่เราฝันนั้นเป็นเวลาที่เราจดจำความฝันได้อย่างแม่นยำเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นฝันที่เกิดขึ้นจากเทพสังหรณ์ดลจิตดลใจให้ฝันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จรวมถึงถิ่นที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ที่เราอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ต้องเน้นว่าเวลาเราฝันซะก่อนในเรื่องของที่อยู่อาศัยเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่16พฤศจิกายน2564นี้นะครับสำหรับท่านไหนที่เกิดราศีมีนแล้วอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบละเอียดยิบเลยตัวต่อตัวแบบ exclusive ก็ติดต่อพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เอาละครับสำหรับราศีมีนประจำวันที่16พฤศจิกายนก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ